หน้าจืด กระเป๋าสี่ห้า
เฮ้ย กูกูกลัว กูกูกลัวคิวซึกิมิดา
เออเนี่ยน่าจะฟังอยู่ครับ
เรียกหนูเลยเหรอครับผมตัวเล็กตัวน้อยขนาดนั้น
นี่มีเขาด้วย มีเขาแต่ไม่มีเรา นี่ชอบหนุ่มตีอาราบาซาราบาชอบหุ่นหมี
สวัสดีครับเพื่อน
หุ่นติ
ไม่ได้ใช้ของหรูเรียกที่ว่าติดสองทู
ให้เวลาอีกสองนาทีได้ได้ได้
เฮ้ยรักเลยรักเลยรักเลยรัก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 เอ้
ขอบคุณครับ
ตบมือให้หน่อย เสกกามือรุ่นเกม สวัสดีครับคุณมิว
นี่นะครับวันนี้
สวัสดีครับฟอง
ฝากดูแลคนนี้นะครับวันนี้
ยังไงล่ะ
นะครับ ฟองมึนอ่ะ
โหลโอหรือสแกน
สงสารครับ สงสารคอมคอมขาดครับตอนนี้
โอหรือสแกน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยสวัสดีครับ
ใคร
หลังเขาเด้งกันเลย
พอพอเหรอ ใช่ไหมพอใช่ไหม
อันนี้คือ
พ่ออย่าลืมปลาไปขายน้องโดนปล้นได้นะ
สแกนสแกนครับ
พี่พอเบ็ดหมื่น
หล่อนี่ใคร
เก้า
อ้าวทักทายด้วยดิ ทักทาย
เอ้ย
แต่เบาแล้วตอนนี้น่าจะ
อ๋อเห็นชอบ
ว่าว่า
fong fong ชอบลงด้วยเหรอ
คอนเซ็ปต์แบบ
ลง
ไม่ได้ผี
เดี๋ยวชอบลงด้วยนี่ใช่ไหม
ครับ
ลงลง
ลงทุนเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก๊อตกับอูดผสมกันเป็นกูด
เฮ้ยกลัว
ลงทุนด้วยลงทุน
ไม่ลงครับพี่ไม่ลง
มันไม่ค่อยให้ด้วย
ฮะไม่ไม่ใช่
ไม่ค่อยได้
สู้ดีมา
เออ
รอสวยแล้วอาจจะเลื่อนอีกแต่งใหม่อีกโอ้ my god โอ้ยผมแต่งตัวแต่งนานเลย
แต่งใหม่อีกเฮ้ยสวยผมจะตีสกินมาดิ ตบมือดิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ไป
ท่าเรืออยู่ไหนอะ มันไม่มีท่าเรือ สวัสดีค่ะ พี่บอสสวัสดีค่ะ เอ้ย
สวัสดีครับ
อ้าวมันตอมาเลย
fong ไป
อุ้ยไปไหนพี่ไปด้วยดิ
เร็วเลยป้าบอกเลยเรากลับเลยเลยเราอยู่ที่เดียวกัน
อุ้ยสวัสดีครับ
ไปสามสหายเราจะไปทำอะไรกันดีวะ
สวัสดีครับ อุ้ย สวัสดีครับ
ลีกแล้วเบื่อ
ยิมดูแลน้องเหรอวันนี้
เออดูแลน้องทั้งสองคน
น่ารักจัดเลยพี่ชายคนโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอฟป้าเจอกันดิเอฟ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวนี่ไป ประเทศมันจะรีละ fong เจอกันดิ fong
โตเด
ได้เลย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา สวัสดีครับ อันไหนวะนี่ทิศไหนวะ
ห้ามคุยห้ามคุย
ตอนเก็บอะเก็บไปทันแต่ไม่รู้ว่าทันไหมว่ากลับมามันจะ rollback ไหม
น่าจะโหลดแล้วเอง
แอเรียแอเรียทีห้าสิบเอ็ดกำลังมันเลย
อุ้ยทอง
ถ้าออกก่อนอ่ะมันไม่โล
เทนนิ่งวัดเทนนิ่งวัดเหรอ
ฮะ
เทนนิ่งวัดเหรอ
เมื่อกี้พี่เห็นไอ้แม่แล้วตอนไอ้เนี่ยมันบอกโอ้ยเหี้ยนี่แม่งออกเลยก๊อตบอกอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่ได้ไงจะออกพี่ก็ด่าคุณติวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง fong น้อง
โอ้ยดีครับพี่ดี
ฮัลโหล
ครับพี่
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยแหละอุ้ยแหละ
อุ้ยมันห้ามจอดำเหรอครับผมไม่รู้ครับโทษครับ
ส่งช่องมาหน่อยดิส่งช่องมาหน่อยดิ
อุ้ยได้พี่ไปหนึ่ง
ส่งช่องมาให้พี่หน่อย
ครับวัยรุ่น
ไม่ให้ให้ fong หัดให้ fong หัด stream น่ะวัยรุ่น
วัยรุ่นทำอุปกรณ์เหรอ
<laughs> วัยรุ่นลงทุนนะ
เอ๊ะอะไรครับ
วัยรุ่นทำอุปกรณ์ไหมเนี่ย ลงมาลึกลับเนี่ย
อุ้ยโหขอบคุณครับของขวัญอื้อหือหึมจัด
<laughs> คึมจัด
อะไรมึง ตอน stream แล้วเหรอ
ใช่พี่น้อง stream อะ
อ่า
เอฟเข้าวัดมาดิเอฟวัดหนึ่ง
อ้าว
ทำไรครับ
วัดหนึ่งเหรอพี่
วัดจะวัดสองเหรอจะวัดสองเหรอ
จะกดแรง
หาเดิมพันปะล่ะ
ได้ได้พี่
เองเองเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะ
จะมี
ไปไหนไปไหนห้องบนเหรอ
อุ้ยโห
ไม่ใช่
ขอบคุณครับของขวัญโอ้โหเว้ย
<laughs> ส่งช่องมาให้พี่ยัง fong
อ๋อได้เลยนะส่งแล้วครับพี่ใน
ทรงแล้วเหรอทรงทรง
ตีม
ทำอะไรอยู่
หน้าใหม่ใช่ครับ
พีมทำอะไรอยู่
หน้าใหม่
อะไรนะครับ
ทำอะไร
กำลังเข้าวัดครับ stream เหมือนกันนะ
ไม่มีช่องครับหวัดเจี๊ยบ
<laughs> เฮ้ยสงสารวะ
ผมเปลี่ยนมาสามช่องแล้วนะ stream ไม่ได้สักช่องเลยจะ
หาซื้อช่องไหมง่ายๆเลย ซื้ออะซื้อง่ายๆเลย
อุ้ยใช่ครับ
อันนี้เองอยู่วัดไหนอะ
วัดสองครับพี่
วัดสองใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่เข้าไปแต่ตอนที่เองตบพี่เองใช้คอมอะไรวะ
<laughs>
โดนอะโดนไปสิบกว่าเซตอะตอนนั้นอะ
สวัสดีครับ
เย้คุณหนู fong อ่ะ
ไลฟ์มันแหลกวะพี่
ไม่แหลกไม่แหลก
อุ้ย
เอ็งตั้ง bitrate เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบป่ะพี่
bitrate อะ bitrate อะ
อ๋อไม่รู้เลยพี่
แปดพันป่ะ
น่าน่าใช่
เปิดดูก็ได้เพื่อน
อ้าวเหรอ
เอาช่วยสนับสนุนน้องหน่อยนะ
พอดีเบลอ
ช่องเฮียวัดนะเออช่องไหน stream ใช่ครับช่องเอฟ stream ไม่ได้ครับเป็นไรครับมันแบบ
คือผมว่านะครับ
นี่ครับ อันแรกนะครับ อันแรกโดนโดนเกลียนครับ อันที่สองอายุไม่ถึงครับ
อันแรกโดน
ต้องรอสามสิบวันครับโอ้
เอฟเออเองเองเองกดเองกดไลค์ในมือถือเองเคยกดไลค์ในมือถือยัง
โอ้ย
กด
โอ้โห
ไม่
ขอบคุณครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แล้วเองใส่อายุไปเท่าไหร่
ขอบคุณครับ
ช่องสอง
ยี่สิบเอ้ย
ยี่สิบใช่ปะ
ไม่ไม่ช่องสองสิบเจ็ดมั้ง
ไม่ช่องช่องที่ stream ช่องที่ช่องช่องทำใหม่อ่ะ
ต้องทำใหม่ยี่สิบ
แล้วมันแล้วมันขึ้นว่าสามสิบวันไม่ได้ใช่ปะ
มันต้องบอกว่าต้องห้ามโดนแบนสามสิบวัน
ห้ามโดนแบนสามสิบวันคืออะไรวะคืออะไรห้ามโดนแบนสามสิบวัน
ก็ feel ประมาณว่าสร้างช่องมาแล้วแบบสามสิบวันอะไรเงี้ย
ไม่เองลองกดไลค์ในมือถือยัง
ไม่ไม่ผมดูอยู่ตอนที่จะไลฟ์เนี่ยมันขึ้นให้สองอย่างไงไลฟ์ยี่สิบห้านาทีแล้วก็
ใช่มันต้องไลฟ์มันต้องไลฟ์ในมือถือก่อนครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง
อุ้ยขึ้นแล้วอุ้ยขอบคุณครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้โหของขวัญด้วยครับโอ้โหขอบคุณไม่ทันแล้วนี่ขอบคุณครับ
ส่งยังได้แต่เรายังอยู่ไหนฟอง
อ่าบิลล่างเบอร์ห้าครับพี่
เอฟรู้ไหมเองถ้าถ้ามันมีช่องใหม่อ่ะเคยต้องไลฟ์มือถือก่อนนะ
เอ้ยโทษครับ
เวอร์เวอร์ไหนนะเวอร์ห้าใช่ปะ
ใช่ครับพี่
ฟองเสียงแบบน่ารักจัดอะ
เอ้ย
โดนแน่ฟองโดนแน่โดนเซ็ตหย่อแน่
ยินดีต้อนรับสตรีมเมอร์คนใหม่ของบ้าน S S S E E
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ทำเฮ้ยรุ่นใหญ่มา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เสียงฟองเหมือนโจเหรอครับฝากไป support เอาครับรุ่นโต
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ชินเลย
เสียงฟองกับเอฟแยกกันไม่ออกฮะใช่เหรอครับ
เสียงผมอาจจะเด็กอะเสียงไอ้พวกไอ้ไอ้เอฟมันแก่
ฟองอายุเท่าไหร่แล้วฟอง
ๆสิบสิบหกครับพี่
ใช่เหรอ
ปีเนี้ยใช่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
เออไปช่วยน้องอัพคอม น้องจะได้เล่นคอมใหม่ลื่นๆจะได้มีไฟเล่น
มันเปิดเพลงมันโดนแบนไปนี่พี่
ไม่โดนไม่โดนเปิดหมดเลยทุกเพลง
โอเค
ทุกเพลงเลย อันนี้เปิดอ่ะ
จังพี่ไม่อยากเปิด คุณหนูฟังตัวจี๊ดโอ้ไม่จี๊ดครับ
เออเองต้องมาบ่อยๆเว้ยน้อง มาทุกวันนะหลังจากนี้อ่ะในสัญญาเนี่ย
อ่ะได้ครับ
เฮ้ย สัญญาแล้วนะ ไม่มีผิด
ถ้าไม่มาถ้าไม่มาช่องบินนะ
คำพูดนะ ไม่มาช่องบินนะ เอาธง
เอาไหมเอาไหม
กดธงนะ <laughs> ให้มาช่องบินนะเอา
คนเราอยากผิดคำสัญญาดิมันไม่แมน
ทุกวัน โอ้ บางวันอาจจะไม่มานะครับ
<laughs> ไม่ถ้าบางวันพักก็แบบลง story ในนี้ก็ได้ ใน TikTok อะ ลงว่าวันนี้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ลงให้เขาได้รู้
อ่ะขอโยนแอคนี่นะครับ โอ้ยได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไรอะ
เขาขอแอดมิน
ใครขอครับคนไหนคน
คนไหน เฮ้ย มันให้ไงวะนี่พี่ผมลืม
<laughs> ถามเอฟเลยน้องพี่ก็ไม่เป็นเหมือนกัน
เด็กเด็กไปที่คนอ่ะ ชื่อคนแล้ว พอขึ้นใช่ไหม
อ่ะ
เห็นจุดแชร์จอเดี๋ยวบอก
เพื่ออ๋อเห็นแล้วอุ้ยให้แล้วครับ อุ้ยให้ให้แล้วครับ
ช่วย support น้องด้วยครับ ฟ้าจำรหัสไม่ได้ครับ เลย น่าจะเข้าไม่ได้แล้วครับช่องนั้นของฟ้า
ขออนุญาตเปิด music นะครับ
เอฟหาซื้อช่องดิเอฟ เอฟกดเอฟลองกดโกในมือถือได้ไหมเอฟช่องใหม่อ่ะ ช่องที่ผู้ติดตามถึงอ่ะ ลองกดไลค์ในมือถือหน่อย
คุณหนู ฟอง ดี ดับเบิลยู เอ
ลอง
อุ้ยสวัสดีครับ ดี ดับเบิลยู เอ สวัสดีครับ
ลองกดไลค์ในมือถือหน่อยไลค์ได้ไหม
หาเดิมพันนะพี่
เดี๋ยวน่าจะเมืองน่าจะเปิดแล้วมั้ง
โอเค
เข้าเมืองเดี๋ยวา
คอมคอมเดิมครับอันนี้ไอไอ
คอมกากกว่าเดิมอีกครับบอกดิ <laughs> อันนี้คอมกากกว่าเดิมอีกครับ
คุณหล่อสามคนทำอะไรกันครับ
ดีครับน้องฟอง
เล่น วัดเทนนิสอยู่ครับพี่
สวัสดีครับ
สามสามครับสวัสดีครับ คิดถึงกันไหมครับที่ไปพักหัวใจมาครับ
คิดถึงครับผู้เล่นที่แบบโหดแบบต้นๆของ fivem รวมมันอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
ดีค่าบอคุณหนูฟอง
สวัสดีครับโอ้สวัสดีทุกคนครับ
น้อง fong คิดถึงพี่บ้างไหมครับ
จริงครับ
ไม่มีพี่คอยไม่มีพี่คอยอุ้มเหงาไหมครับ
เอฟอะไรได้ไหมเอฟ
เหงาครับไม่ได้เข้าเมืองเลย
อะไรนะพี่
ได้ได้ข่าวว่าไม่เข้าเกมเลยเหรอครับ
ได้ไหม
ยังไม่ลองเลยครับ
ใช่ครับ
ลองเร็วลองเร็ว
ไม่มีไม่มีคนเลี้ยงใช่ไหมครับไม่เข้าเลย มาป๊าป๊าเมลจะมาเลี้ยงหนู fong ครับ
อืม ไม่น่าใช่นะป๊าป๊าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยใครไม่รู้ว่า
fong นี่ลูกใครอ่ะ
fong ไม่ได้เป็นลูกใครครับตอนนี้แต่ผมจองครับ
fong ลูกใคร
จองเป็นน้องครับ
น้อง fong ครับลูกป๊า
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ผมจองเป็นน้องแล้วคนเนี้ย
อ่า โอ้โหขอบคุณของขวัญด้วยครับ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไปให้เอาเป็นลูก จะได้เป็นคุณหนูเต็มตัว เอส <laughs>
Fong Kodomo แต่พี่เห็นชื่อ fong ก่อนที่ fong จะมานี่ครับเก่าจัดเลย
อุ้ย
fong เล่นโหดจัด
ขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ แฝดครับคนนี้แฝดกับเอฟ
โอ้โห
ก็เองเป็นแฝดกันนะสอง เอฟสอง
จะแฟด อุ้ยโหขอบคุณครับดอกไม้ร้อยดอก
ดีครับ
อืม
ว้าย โอ้ยสวัสดีครับ หืมเสียงได้ยินเสียงนี้แล้วชื่นใจ
เสียง <laughs> เสียงอะไร
โอ้โห เสียงตื้อดึงอ่ะ อุ้ยขอบคุณครับ
ได้ยินเสียงนี้แล้วชื่นใจ
ได้ยินเสียงตึง
ปั่นยังไงอ่ะปั่นจัดเลย
อุ้ยขอบคุณครับโอ้โหพันหนึ่ง ขอบคุณของขวัญด้วยครับ
เซ็งว่ะโอ้โห
เป็นไรเอฟไม่เองไลฟ์ในมือถือยัง กดไลค์ยังเอางี้
ไหนไหนพูดตึดึงตึดึงนะครับ
อ่ะฮะโอ้
ตึดึงอะ
ไม่เองเอางี้เดี๋ยวพี่ทำสอนทำเสียง donate เอาปะ เดี๋ยวเอาเป็นเสียงเองอะ
โอ้โห เนี่ยฮะจะดีอะ
แบบ เออทำได้น่ารักด้วย
ไอ้ fong fong ทำเสียงนี้ดิมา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 หมูเด้งอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่า
มึงชอบทำไหมเหรอ
<laughs> อะไรครับ
คุณหนู fong มาให้เลี้ยงแล้ว
ว้าย โอ้โหขอบคุณครับ
มีไว้เด้อ
หมูเด้งหมูเด้งหมู
โอ้ย
ไว้ครับ
เด้ง
โอ้โหขอบคุณครับ โอ้โหขอบคุณของขวัญด้วยครับซึ้ง โอ้
<laughs>
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย
ไอโดนเส้นจัดเลยไอโดนเส้นก็จัดอะบอกอะ
วายชีวิตจริงแล้วนี่
ฟันจะนะครับ
เอ้ย
น้องปั่นจัดอะ
โอ้โหขอบคุณครับ
ใครเปลี่ยนชื่อช่องพี่หมัดเออใครเปลี่ยนชื่อเอฟเอฟเปลี่ยนเหรอ
ไม่ไม่พี่โทมัสเปลี่ยน
ใช่เหรอ
<laughs>
แกเปลี่ยนอะไรวะ
เอฟอะไรวะเอฟโทมัสรักฟองโจอะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออเขาเปลี่ยน
ปั่นอะ